นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวัตถุเก่าแก่ที่สุดบนโลก มันคือฝุ่นอวกาศที่มีอายุถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านปี ซึ่งซ่อนอยู่ในอุกกาบาตที่ตกลงบนโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เม็ดฝุ่นเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้นในดวงดาวที่ลุกโชติช่วง นานก่อนระบบสุริยะจะกำเนิด ซึ่งมันได้เผยให้เห็นประวัติศาสตร์ยุคต้นของจักรวาล การค้นพบนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Proceedings of the National Academy of Sciences เมื่อดวงดาวดับสูญ อนุภาคที่ก่อตัวในแกนกลางจะถูกปลดปล่อยออกสู่ห้วงอวกาศ ซึ่งเศษซากเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนประกอบของดาวเคราะห์รุ่นใหม่ ฟิลิป เฮก ภัณฑารักษ์จากฟิลด์มิวเซียมอธิบายว่า เม็ดฝุ่นเหล่านี้คือเศษเสี้ยวของดวงดาวที่เดินทางข้ามกาลเวลา ทีมวิจัยสหรัฐและสวิตเซอร์แลนด์ได้วิเคราะห์ สี่สิบ เม็ดฝุ่นจากอุกกาบาตเมอร์ชิสัน หลังบดตัวอย่างละเอียดและละลายด้วยกรด จนเหลือเพียงฝุ่นดวงดาวที่บริสุทธิ์สำหรับการศึกษา เพื่อระบุอายุของเม็ดฝุ่น พวกเขาวัดปริมาณรังสีคอสมิกที่สะสมอยู่ โดยใช้ไอโซโทปนีออน ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวจับเวลา ผลการวิเคราะห์เผยว่าเม็ดฝุ่นส่วนใหญ่มีอายุ สี่พันหกร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย ล้านปี ซึ่งใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์และโลกของเรา แต่บางเม็ดมีอายุเก่าแก่ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านปี มันจึงเป็นวัตถุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบบนโลก ข้อมูลจากฝุ่นดวงดาวยืนยันว่าแกเล็กซี่ทางช้างเผือกเคยผ่านช่วงเวลาการกำเนิดดวงดาวอย่างรุนแรงเมื่อ เจ็ดพัน ล้านปีก่อน การกำเนิดดาวฤกษ์ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ แต่มีทั้งช่วงเวลาปะทุและซบเซา อีกทั้งนักวิจัยยังค้นพบว่าเม็ดฝุ่นมักจับตัวกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ ซึ่งไม่เคยมีการคาดการณ์มาก่อน การค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงยืนยันอายุของฝุ่นจักรวาล แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ดวงดาวในเอกภพอีกด้วย